สวัสดีครับท่านผู้ชม Tuition to Sport ขอนำเสนอการแข่งขันศึกอเมริกันฟุตบอล NFL ในรอบ Super Wild Card คู่ที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างคู่รักคู่แค้นครับ New England Patriots ที่เข้ามาใน seed 6 เจอกับ Buffalo Bills เจ้าบ้านนะครับที่อยู่ใน seed 3 และในคู่นี้มีผมสุเมธรัตนเพ็ญชาติ และคุณนภกรโยมาร่วมกันบรรยายครับ
อากาศวันนี้หนาวมากเลยนะครับ ก็เห็นทุกคนเนี่ยหายใจมาเป็นไอเลย ประมาณ-14 เซลเซียสนะครับ
หรือว่า 7 องศาฟาเรนไฮต์ครับ เอาครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ รับแล้วก็ ข้ามเส้น 20 ได้ไหมข้ามมาได้ 25 ไปถึง 30แต่ว่าบอลหลุดยังโชคดีที่บอลหลุดแล้วเนี่ยมันออกข้างสนามนะครับ
วันนี้เนี่ยถ้ารวมแรงลม ซึ่งมันไม่ค่อยพัดแรงนะครับ ประมาณ 10 ไมล์ต่อชั่วโมงก็ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาบอกอากาศมันจะหล่นลงไปถึงประมาณ-20 เซลเซียสเลยนะครับ ก็หนาวแบบทรมานมากอ่ะ
ก็นี้น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่หนาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Buffalo Bills เลยนะครับ ทางด้านของจอช อัลเลนนี่ในปีนี้นี่ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งการขว้างทัชดาวน์แล้วก็ยังมีเกมการวิ่งที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ดาวที่หนึ่งครับ ขว้างสั้นรับได้ให้กับเทวันดิกทางด้านของสเตฟอนดิกส์ ขึ้นมาถึงประมาณเกือบจะได้ดาวที่หนึ่งเลยนะครับเส้นเหลืองเส้นสมมุตินี่เป็นเส้นที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ใน CBS แต่ว่าถ้าเป็นคู่ใหญ่เนี่ยซึ่งผมคาดว่าในช่วงของ เพลย์ออฟ ได้เห็นในเส้นเหลืองเนี่ยทุกคู่แน่นอนนะครับ
เขาก็จะให้ดูรายชื่อของทีมที่ติด Pro Bowl นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีตัวเยอะกว่า ถ้าเป็น All Pro เนี่ยมันแทบจะไม่มีการได้ทำกราฟิกกัน
ครับ ขาดประมาณหลาหนึ่งนะครับในดาวที่2ก็ใช้เกมวิ่งครับ แต่ว่าดันจนได้ครับตอนแรกดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ดันจนทำให้ซิงเกิลทรีนี่ได้ดาวที่1นะครับ
เจอกันหนที่แล้วนี่ก็อากาศหนาวลมแรงมากนะครับ แล้วเพทริอตนั้นบุกมาชนะด้วยเกมวิ่งอย่างเดียวเลย ซึ่งหนนี้เนี่ยสภาพอากาศอาจจะหนาวกว่า แต่ลมมันไม่แรงเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการขว้างมันอาจจะเปิดขึ้นได้นะครับ
วันนี้นี่เราจะได้เห็นทีมบุกอันดับ 5 ของ Buffalo Bills เจอกับทีมรับอันดับที่ 3 ของลีกอย่าง Patriot นะครับ ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยทีมรับมีจุดเด่นอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือ สามารถกดดันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสีย turnover ได้เก่งทั้งคู่เลยนะครับมี turnover ratio เนี่ยเป็นบวกด้วยกันทั้งสองทีมเลย ดาวที่หนึ่งครับ ถอยมา shotgun ครับจอร์จ อัลเลน ขว้างสั้น แหมแต่ว่าแทบจะเรียกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับในการขว้างครั้งนี้ให้กับทางเดวินซิงเกิลทรีนะครับ คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ในช่วงเกมนี้เป็นเกมที่ 3 ที่เจอกันในฤดูกาลนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ห่างกันเพียงแค่ 7 สัปดาห์เท่านั้นเองครับคือพูดง่ายๆว่า 7 สัปดาห์เนี่ยคู่นี้เจอมาแล้ว 3 หนนะครับโดยเจอกันในสัปดาห์ที่ 13 สัปดาห์ที่ 16 แล้วก็เจอในเกมรอบ wild card เนี่ยครับ ต่อไป down ที่ 2 ครับต้องการ 10 หลา กองจับมันที่ทางเซฟอนดิกส์นะครับปีกตัวเก่ง โคบีซี่วิ่งหลอกล่อ มีเวลานะครับป้องกันให้เวลาแต่ไม่มีใครว่างพอทำให้เขาต้องวิ่งเองครับแล้วนี่เป็น quarterback ที่วิ่งเก่งคนหนึ่งเลยนะครับถ้าไม่น่าเชื่อว่า quarterback ผิวขาวตัวใหญ่ๆอย่างทางด้านจอร์จเลนเนี่ย6 ฟุต 5แต่ก็เล่นแบบ dual threat ได้ถือว่าเหลือเชื่อเลยครับ
แล้วเป็นตัววิ่งความหวังทีมด้วยนะครับมองอีกมุมหนึ่งนี่คือปัญหาของบัฟฟาโลนะ คือคุณไม่ควรให้ quarterback ต้องเล่นในแบบ2รูปแบบแบบนี้
คิดดูเลยครับว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยแกวิ่งอันดับ 2 ของทีมวิ่งไปทั้งหมด 122 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปทั้งหมดเนี่ย763 หลาได้มา 6 ทัชดาวน์จากการวิ่งอย่างเดียวนะครับ
ซึ่งมันน่าเป็นห่วงในตรงที่ว่าถ้าเกิดต้องใช้ speed ในสภาพอากาศที่ร้อนที่หนาวมากแบบนี้เนี่ย ก็ต้องถือด้วยว่าเล่นเองก็ต้อง save ในเรื่องกล้ามเนื้อหน่อยนะครับ
down ที่ 1 ครับตอนนี้บุกเข้ามาในแดนของเพเทรียตแล้วครับจอชเลน หมูออกไปด้านข้างขว้างสั้นลูกนี้ต่ำครับรับไม่ได้นะครับ
คือผมเคยเจออากาศ-20เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสมองคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับ
กระดูกนี่ร้าวแหละ
คือแม้กระทั่งน้ำตาเนี่ยมันยังแข็งจมูกจเมิกขี้มูกอะไรแบบมัน freeze ไปหมดนะครับนั่นขนาดแค่ประมาณ10กว่านาทีแล้วพรุ่งนี้ต้องอยู่กันประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ
คู่นี้นี่เจอกันครั้งแรกนี่ก็ลมแรงมากครั้งที่ 3 ที่เจอกันในครั้งนี้เนี่ยอากาศก็หนาวจัดโอ้เพราะฉะนั้นนี่ต้องถือว่าต้องทรหดมากเลยครับสำหรับผู้เล่นนะครับ
ผมว่ายิ่งคนดูอีกนะเพราะคนดูเนี่ยมันไม่มีไอ้แบบอย่างผู้เล่นเขาไปนั่งข้างๆมันยังมีโต๊ะอุ่นนะครับ
ใช่
คนดูนี่แบบต้องของจริงอ่ะ
ดาวที่ 2 ครับ ขยับนิดหนึ่งสุดท้ายนี่ขว้างมาสั้นๆรับได้อ้าวไต่เส้นมาเกือบจะได้เหมือนกันนะครับเป็นการขว้างมาสั้นๆให้กับทางด้านของไอเซแมคเคนซี่ครับ
คือถ้าใครก็ตามที่เล่นแบบไม่ใส่ถุงมือนี่ยอดมนุษย์เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีความรู้สึกเลยก็ว่าได้อะ
คือพูดง่ายๆว่าเกือบจะเรียกว่าช้าเลยครับ คราวนี้จะเป็น down ที่ 3 นะครับ คือทีมรับของทางเพเทรียตเนี่ยป้องกันวิ่งอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอันดับที่ 22 แต่ว่าป้องกันขว้างอันดับ 4 นอกจากนั้นเป็นทีมที่เสียแต้มน้อยสุดลีกด้วยนะครับเพเทรียตในฤดูกาลปกติเนี่ยเพียงแค่ 16.9 แต้มต่อเกมเท่านั้นเอง
วิ่งได้บ้างไหมครับต้องมาดูกันระยะแบบนี้มันน่าจะวิ่งนะ
แต่ว่าถอยมา shotgun ดูว่าจะหลอกหรือเปล่า รับ
นี่ทางฝั่งของเพทริกก็จะอุดวิ่งนะครับ
วิ่งเองครับแล้วก็ได้ไม่ได้ด้วยไปต่อแล้วยังไงโอ้โหนี่แกใจคอยังไม่ยอมออกง่ายๆนะครับพยายามจะ stiff arm ด้วยซ้ำ
นี่เลือกเบอร์ตัวเองเลยแหละเจตนาวิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหนี่อย่างที่บอกครับเราจะไม่ค่อยเห็นเลยนะพวก quarterback ที่เล่นแบบ dual threat แล้วเป็นผิวขาวตัวใหญ่เนี่ยแต่ว่าจอร์จ อัลเลนเนี่ยแกเล่นให้ดูเลยครับ
เดริกเฮนรี่ในภาค quarterback
<laughs> ตัวเบอร์มาเลยครับแล้วแกไม่กลัวใครเนี่ยพยายามจะ stiff arm ด้วยนะครับเมื่อสักครู่ ตอนนี้มาจ่ออยู่ที่หน้าบ้านของเพเทรียตเป็น First and Goal ครับ
เขาขึ้นสถิติครับนี่เป็นเกมเล่นในบ้านเพลย์ออฟที่มีคนดูนะครับหนแรกตั้งแต่ปี 96 นะครับ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยก็โควิดนะครับเข้ามาได้แค่ 7,000 พยายามวิ่งแต่ว่าครั้งนี้ได้แค่ประมาณน่าจะหลาเดียวคือสนามแห่งนี้ก็คือที่ไฮมาร์คสเตเดียมเนี่ยจุผู้ชมได้ประมาณ 71,000 เศษๆนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาให้แค่ 10% คือปีนี้ต้องบอกว่าทาง Buffalo Bills ก็เป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่ผลงานดีนะครับ เริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยชนะ 4 แพ้ 2 แต่ว่ามาแกว่งช่วงกลางฤดูกาลมาดีในช่วง 4 เกมสุดท้ายที่เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ชนะ 4 นัดติดทำให้ครองแชมป์กลุ่มเนี่ย2สมัยติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับแต่ยุครุ่งเรืองที่เขาชิงซูเปอร์โบว์ติดในช่วงต้นปี 90 นะครับ
สมัยจิมเคลลี่เป็น quarterback ครับ
ใช่ครับ มีมาร์เลวี่เป็นหัวหน้าโค้ชนะครับ มีเวลาปักหลักแต่ยังไง โอ้โหนี่ซื้อเวลาเยอะมากเลยนะครับสุดท้ายเอ้าต้องพยายามวิ่งเอง
ขว้างทิ้ง
แล้วก็
เฮ้ย touchdown เฮ้ย
เอาได้ด้วยทัชดาวน์ โอ้โหนี่ตอนแรกดูเหมือนแกจะขว้างทิ้งไปมากลายเป็นทัชดาวน์เฉยเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
เป็นการขว้างกับปีกในครับดอสันน็อกซ์เป็นคนรับทัชดาวน์ นี่ตอนแรกนี่แกละล้าละลังว่าจะเอายังไงดีจะขว้างดีไหมแต่สุดท้ายขว้างมาไม่ใช่ขว้างทิ้งด้วยขว้างเป็นทัชดาวน์ด้วยครับ
โอ้แล้วมีเล่นรุนแรงใส่ quarterback ด้วยนะครับ เนี่ยไปผลักหลังจากที่ปาลูกไปแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้เกือบจะหลุดมือน็อกซ์เหมือนกันนะมือแกเหนียวครับ พูดง่ายๆว่ามาจับเอาช่วงปลายจมูกลูกฟุตบอลดึงกลับมาได้เนี่ยครับ
คือนี่มีความมั่นใจในตัวน็อกซ์มากนะครับคือปาแบบหยอดวัดไปอะว่าน็อกซ์เองตัวสูง
คือถ้านับในฤดูกาลปกติแล้วก็ทัชดาวน์เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นทัชดาวน์ที่ 10 ของเขาในฤดูกาลเลยนะครับ โอ้โหแล้วนี่ทำให้ตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อน 6-0 แล้วครับ คือคู่อ่ะเดี๋ยวดูยังไงครับมีอะไรหรือเปล่ากรรมการจะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าไม่น่าจะมีโทษอะไรนะครับ
น่าจะเป็นโทษเล่นรุนแรง quarterback หรือเปล่าแล้วก็คือมันจะมีผลตอนคิกออฟครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เป็นทัชดาวน์ที่ถือได้ว่าเกือบเกือบไปเหมือนกันครับเกือบจะไม่ได้ คือคู่นี้นี่ในประวัติศาสตร์เนี่ยเจอกันมาถือว่ายาวนานเลยนะครับคือ124 นัด แต่เจอกันในรอบที่2เนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับในปี 1963 ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น AFL ครับ เตะตามลูกนี้
เข้า
เข้าไปแบบต้องลุ้นกันหน่อยครับเพราะมันเฉียงเหลือเกิน คือสมัยก่อนที่เจอกันในปี 63 เนี่ยตอนนั้นเพเทรียตยังใช้ชื่อ Boston Patriots เลยนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายบุกมาชนะบิล 26-8 แต่เกมในวันนี้เจอมันครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของสองทีมในรอบที่ 2 แต่ว่าเจ้าบ้านอย่าง Buffalo Bills ขึ้นนำไปก่อน 7-0 ครับ